สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ กุ๊ก กฤติกา ต่อสายตรงหาพี่แตงโม หลังแม่ให้สัมภาษณ์ ฝากบอกคนทั้งประเทศ กรณีที่พนิดาสิริยุทธโยธิน หรือคุณแม่ของแตงโมนิดาได้ออกรายการโหนกระแส ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอารายการโหนกระแสติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในเวลาแป๊บเดียว โดยมีช่วงหนึ่งที่คุณแม่ได้กล่าวว่าให้อภัยพอ 100% ที่เขาสำนึกผิดโทรมาหาแม่เพื่อขอโทษทุกวันตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ รวมถึงโรเบิร์ตก็ให้อภัย 100% ด้วย ในขณะที่ทางด้านคุณแม่กล่าวว่าให้อภัยฮิปโปเพียง 50% เพราะบอกให้แม่ปิดข่าว หลังจากนั้นก็ได้คุยกันแล้ว แต่ก็ยังไม่เคลียร์ ส่วนทางด้านแอนนาโกรธเพราะไปให้ข่าวแตงโมโดยไม่ปรึกษาคุณแม่ อีกทั้งเมื่อคืนก็โทรมาขอคุณแม่ เรื่องที่จะขอเปลี่ยนที่จัดพิธีศพ โดยล่าสุดทางด้านกุ๊ก กฤติกา อดีตผู้ประกาศข่าวและเพื่อนสมัยเรียนของนายดายศเดชจบ ซึ่งเป็นพี่ชายของแตงโม ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่าเมื่อสักครู่กุ๊กได้คุยกับคุณดายศพี่ชายของแตงโม ซึ่งต๋อยได้ฝากบอกกับเพื่อนๆของน้องโมทุกๆคนที่คอยช่วยเหลือมาโดยตลอด ต๋อยเสียใจ ที่ต้องเป็นแบบนี้ แต่การตัดสินใจเป็นของคุณแม่ ส่วนตัวต๋อยเองยังเชื่อเรื่องกระบวนการยุติธรรมที่ยังคงต้องเดินหน้าต่อไป และขอให้ทุกคนที่รักและห่วงใยน้องโมร่วมกันทำให้น้องโมต่อไปในวาระสุดท้าย ใครที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้ส่งต่อข้อมูลให้กับตำรวจได้เหมือนเดิม ส่วนตัวพี่ชายเสียใจ และยังไม่หมดหวังกับเรื่องนี้ที่จะหาความจริงให้กระจ่างสำหรับการจากไปของน้องสาว ต๋อยฝากขอโทษกับทุกๆคนผ่านมาทางกุ๊กอีกทีนะคะ มีสายโทรศัพท์เข้าไปตรวจสอบมากมาย เพราะเขาไม่รับทุกคน ฝากกุ๊กบอกทุกๆคนตามข้างบนนี้เลยค่ะ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ